สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพึ่งกันอีกแล้ววันนี้ครูพึ่งจะมาทำการเรียนการสอนเรื่อง แมลงวันอะถูขาทำไมเนาะเป็นเรื่องราวของแมลงวันนะคะนักเรียน นักเรียนเรียนรู้เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมทำงาน ท้ายคลิปด้วยนะคะนักเรียน เรื่องแมลงวันถูขาทำไมทำไมถึงถูขาเนาะไปตอบคำถามกันท้ายคลิปเนาะมีการ ให้นักเรียนเขียนคำตอบและ ตั้งคำถามด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ
แล้วค่ะนักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแมลงวันถูขากันทำไมถูขาทำไมเนาะเคยเห็นแมลงวันถูขาไหม เราจะมาดูนะ แมลงวันถูขาหน้าของมันเพื่อทำความสะอาดนะ ให้เศษอาหารและเศษอะไรต่อมีอะไรที่เกาะติดอยู่กับขาทิ้งไปหมายถึงว่าทุกครั้งที่มันทำกิริยาที่ว่านี้เชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นพาหะของ โรคไทฟอยด์วัณโรคและโรคบิด ก็จะร่วง ลงบนที่ที่มันตอมอยู่ เหตุที่เศษอาหารติดอยู่ที่ขาแมลงวันมากจนคือติดอยู่มากจนต้องถูขาให้เห็นอยู่บ่อยๆ เพราะตัวของมันมีขนเต็มไปหมด เพราะตัวของมันมีขนเต็มไปหมด มีหนำซ้ำที่ลิ้นก็ยังมีกาวเหนียวๆติดอยู่อีกด้วยดังนั้นไม่ว่ามันจะไปตอมหรือกินอะไรที่เห็น ที่ไหนเนาะที่เราเห็นน่ะ จึงมักมีฝุ่นผงติดตัวมันมาด้วยอย่างง่ายดาย อย่างเช่นแมลงวัน บินตอมอาหารเรา แล้วถ้ามันทิ้งเนาะเชื้อแบคทีเรีย อย่างเช่นมันถูขาใส่เศษอาหารละเศษอาหารเราเนาะ มันก็จะมีโรคไทฟอยด์วัณโรคและโรคบิดน่ะ เข้ามาด้วยถ้าเรากินเข้าไปเข้าสู่ร่างกายเราก็จะเกิดโรคเป็นวัณโรคหรือโรคบิดท้องร่วงท้องเสียบิดเนาะหรือไม่ก็เป็นไทฟอยด์นะคะหรือเป็นโรคไทฟอยด์ นักเรียนอย่าถ้าเห็นแมลงวันเกาะตอมสิ่งของของกินอย่า เอาเข้าปากนะคะ อย่าเอาเข้าปากเด็ดขาดนะคะมันสกปรกนะคะมันสกปรกมาก เรารู้และว่าทำไมแมลงวันชอบถูขาหน้าเพราะมันเอาเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคไปสู่สิ่งของที่มันตอมอยู่เนอะ ที่มันร่วงตอมอยู่นะนักเรียนรับประทานอาหารก็ระมัดระวังนะคะ ถัดมาคุณครูมีงานให้หน้า71นิดเดียวนะคะวันนี้เราทิ้งท้ายกันหน้า71นิดเดียวเพราะเราจะ เริ่มทำการ ติดตามพบปะติดตามสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเรียนรู้หนูแล้ววันนี้เราจะปิดจ็อบการเรียนการสอน หน้าที่71เนาะ เรามาดูกันแมลงวันถูขาทำไมคุณครู จะให้นักเรียน ตอบคำถามว่าเพราะอะไรทำไมแมลงวันถูขาเนี่ยคุณครูก็อธิบายไปแล้วเนอะเมื่อกี้นี้แมลงวันถูขาหน้าของมันเพื่ออะไรทำความสะอาดถูขาเพื่อทำความสะอาด2เชื้อโรคจะติดอยู่ที่ขนขาของแมลงวัน โรคไทฟอยด์วัณโรคและโรคบิดเกิดจาก เชื้อโรคใด เกิดจากอะไร แบคทีเรียเนาะแบคทีเรียที่เป็นพาหะของโรคเนาะ เกิดจากแบคทีเรีย ต่อมา ดูเพราะแมลงวันมีขนมากที่ลิ้นก็มีกาวเหนียวเศษอาหารจึงติดตัวมันได้อย่าง ง่ายดายเห็นปะเขาบอก เอาละค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถาม2ข้อนี้ เชื้อแบคทีเรีย เพราะอะไร เกิดจากเชื้อโรคแบคทีเรียเพราะเหตุใดเศษอาหารอันนี้เขาให้เราตั้งคำถาม เห็นไหม ถ้ามีคำถามมาก็คือนี่มีคำถามมานี้ แมลงวันถูขาหน้าทำไมก็ตอบไปเลยว่าถูขาหน้าของมันเพื่อทำความสะอาดบรรทัดแรก ต่อมาขอให้ตั้งคำถามเขามีคำตอบมาให้เชื้อโรคจะติดอยู่ที่ขนขาของแมลงวัน เราก็ตั้งไปเลย เชื้อโรคบรรทัดที่2นี้นะเชื้อโรคติด อยู่ที่ใด เขียนนี้แหละเชื้อโรคติดอยู่ที่ใดบรรทัดที่2ถัดมา อันนี้เป็นคำถามโรคไทฟอยด์วัณโรคและโรคบิดเกิดจากเชื้อโรคใดก็คือ เกิดจากอะไรเชื้อแบคทีเรียก็ตอบไปเลยบรรทัดนี้เชื้อแบคทีเรีย ถัดมาบรรทัดนี้เป็นรูปเครื่องหมายคำถามเราก็ต้องตั้งคำถามตรงนี้เป็นคำตอบให้เราแล้ว เรามาอ่านคำตอบเพราะแมลงวันมีขนมากที่ลิ้นก็มีกาวเหนียวเศษอาหารจึงติดตัวมันได้อย่างง่ายดาย เราก็ต้องตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใด เศษอาหารจึงติดตัวแมลงวันมาก เพราะเหตุใดเศษอาหารจึงติดตัวแมลงวันก็ได้นะถามคำถามแบบนี้ก็ได้ทั้งหมดสี่บรรทัดเนาะ4ข้อ1 2 3 4ดูให้ดีนะคะที่รูปยิ้มจะเป็นคำตอบ รูปตัวนี้จะเป็นให้เราตั้งคำถาม คุณครูได้อธิบายไปแล้วเนาะหน้า71นะคะแล้วถ่ายรูปส่งมายังอัลบั้มไลน์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเหมือนเดิมเอาละค่ะคุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ